สนับสนุนโดย Amazing Network จ้าเอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับ Ai นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปต่อจาก EP ที่แล้วกัน เย้เดี๋ยวเราไปวาดกันเลยค่ะ เอาเลยค่ะ วันนี้เราจะมาวาดรูปในเซิร์ฟ Hypixel กันนะคะ โจทย์ที่เราได้ก็คือ cow ค่ะ มันคือวัวนั่นเอง วัว เราจะวาดวัวออกมายังไงให้ดูแบบ ว่าไงอะเราวาดเป็นหน้าก่อนเลยอ่ะแล้ววัวก็ต้องมีปากใหญ่ๆ วัว นี่แล้วก็โค้งขึ้นหน่อย วัวเบี้ยวนะคะ ขอใหม่ขอใหม่ เราต้องไปอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆนิดนึง แล้วก็วาด ข้างบน แล้วก็เอาวาดผมให้วัวด้วย ตึงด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 ึง ตื้อแล้วก็วาด หัววัวลงมา แล้วก็โค้งเป็นรูปตัว S แล้วก็ ข้างล่างเป็นปากวัวโอ้ เราค่อยแก้ก็ได้ค่ะ แล้วเราค่อยไปแก้ที่หลังเอา เราก็ได้วัวมาแล้วค่ะ แล้วทำหู วัว นี่ เราก็ทำหูวัวน้องวัวเรา วัวมีหูด้วย แล้วข้างหลังจะเป็นช่วงตัวนะ เราก็ทำช่วงตัวให้มันดูแบบน่ารักน่ารักนิดนึง อย่างนี้ เราจะไม่ทำขานะคะ เพราะเราทำขาไม่เป็นนะ <laughs> เราก็ต้องกลบส่วนที่เราทำไม่ได้นะคะ อย่าฝืนตัวเองนะคะ เวลาทำอะไรต้องทำมีขีดจำกัดของตัวเอง แต่ต้องทำแบบเต็มที่ด้วยนะ ลบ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 สิ่งที่เราผิดพลาดมา สิ่งที่เราทำผิดพลาดเราก็ลบให้หมด เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามา ใส่ลูกตาให้น้องวัวกันก่อน น้องวัว ลูกตาของน้องวัว ช่างแบ๊วเหลือเกิน เฮ้ยเหลือเวลา2 นาที ตายแล้วตายแล้วต้องใส่ ลูกตาก่อน แล้วก็เพิ่มความแบ๊วให้น้องวัวโดยการ ใส่ ตาลงไปอย่างนี้ โอ้โห มีความแบ๊วมากเลยค่ะ คุณวัวค่ะ งอคุณน้องวัวเดี๋ยวเราใส่สีผมให้คุณน้องวัวด้วย เราใส่เป็นสีส้มๆหน่อยให้มันเนื้อไปดิเอ้ยแต่เนื้อตรงนี้น่าจะทำเป็นช่วงนี้เนาะ แต่เดี๋ยวเราต้องเอา สีส้มมาเป็นขนให้มันนิดนึง ดูเป็นขนที่อยาก โอ้ยเหลือเวลา1 นาทีโอ้ตายแล้วเหลือเวลา1 นาที จะตายแล้วตายแล้วตาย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 นี่สีอ่อนไว้ข้างในละกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาละเลงที่หลังนะคะเราใส่รายละเอียดก่อน เอ้ยเหลือเวลาอีกนิดเดียวเท่านั้นตายแล้วตายแล้วโอ้ยสีน้ำตาล น้ำตาลน้ำตาล อันนี้เลย นี่เราก็ได้วัวแล้วค่ะวัวเราก็ต้องมีลายทางหน่อย วัวเราก็ต้อง มีเป็นลงเป็นลายมีแบบ จุดด่างดำ <laughs> อย่างนี้ได้ป่าวะ วัว อ๋อ แสกกลางแสกหน้าวัวอู้ 25โอ้ยตายแล้วจะหมดเวลาแล้วอู้วัวแสกกลางตึ๊ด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  เรา หน้าวัวคุณวัวขาเหลือเวลาอีกนิดเดียวเองนะคะคุณวัว โอ้ตายแล้ว10 9 8 7โอ้ยตายแล้ว5 4ตึม คุณวัวอ้า วัวเสร็จแล้ว เป็นน้องวัวที่น่ารักน่าชังอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันเลยดีกว่านะคะ โอ้ยดูวัวเขาดิ โอ้ย เอ้ย น่ารักอะเนี้ยน่ะให้นะนั่นน่ารักมีวงมีเมฆด้วยโอ้โหคนนี้มีลงมีลายวัว โอ้โห โอ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้ดีกว่าเขาดูแบบขยันดีแต่อันนี้น่ารักมีเป็นฟาร์มด้วยนะคะ โห น่ารักน่ารักชอบชอบชอบ เมื่อไหร่ของเราจะมา เมื่อไหร่ของเราจะมา วัวอ้ายวัว วัวขี่พระจันทร์ วัวขี่พระจันทร์ ชอบชอบชอบอันนี้อะไรอ่ะ น้องวัวเหรอ นั่นวัวเราค่ะ เฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์วัวอ๋อเนื้อวัว ก็ช่างคิดเนาะแกเนาะโอ้เนื้อวัว โอ้มองมากมันเป็นอะไรที่มองมาก ให้คะแนนเราให้คะแนนเราเย้ โอ้คะแนนนำเลยค่ะโอ้ดูวัวนั่งโง่ๆของเรานะคะ จะรอดไหมนี่ เดี๋ยวเรามา ให้คะแนนเราเอาอันไหนอันนี้น่ รัก เมื่อกี้เราให้นี้ไปแล้วไง เราวันนี้เราให้อันนี้ต่อไง เออ แต่เขาทำน่ารักจริงนะเนี่ยดูดิ โอ้ นี่นึงมันเหมือนควายอ่ะ <laughs> ไม่อะไรนะแต่มันเหมือนควาย มันไม่เหมือนวัวเลย หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าวัวอะไรก็ไม่รู้สีน้ำตาลอีเลยน่ะ เย้ เราได้ที่หนึ่งค่ะ วู้ฮู้ เย้ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ EP หน้าเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ